สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกบริษัท Risco Entertainment จำกัดทุกๆท่านทุกๆโครงการและสวัสดีสมาชิกที่ติดตามข่าวสารของมิสเตอร์ ช.เล็ก สุโขทัย มาสวัสดีกันวันหยุดวันพุธ ที่หกพฤษภาคมสองห้าหกสาม ก็มาแจ้งข่าวกันสักนิดนึงนะฮะหลังจากที่ผมแจ้งข่าวไว้นะครับเมื่อหลายวันก่อนนะครับผมก็บอกแล้วนะถ้ามีข่าวผมก็จะแจ้งข่าวนะครับถ้าไม่มีข่าวผมก็ต้องรอข่าวที่จะมาแจ้งให้กับสมาชิกทุกคนได้รับทราบนะครับก่อนอื่นขอบคุณนะครับ แฟนคลับตัวยงนะครับที่อยู่ใน YouTube นะฮะทุกคำด่าของท่านถือว่าเป็นการอวยพรให้ผมสำเร็จในงาน ให้เร็วที่สุดขอบคุณจริงๆนะครับก็เห็นบอกว่าอยากจะฟังคลิปผมเหลือเกินนะ บางคนก็ว่าหนี ไปอยู่ต่างประเทศไปนู่นนี่นั่นนะครับไปรวมกับแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงสารพัดสารเพนะครับแจ้งข่าวอีกนิดนึงฮะในเพจธีรทัศน์ทรกนกโดนแจ้งสแปมนะครับก็คือผู้ไม่หวังดีนะฮะไปแจ้งสแปมเพจทำให้ผมไม่สามารถโพสต์อะไรได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอการแก้ไข ก็ตามข่าวที่ผมแจ้งนะครับเอาข่าวของเราก่อนเลยนะครับ ที่แจ้งไว้นะครับเมื่ออ่าตั้งแต่ข่าวตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผมบอกว่านะครับเป็นการนะครับตรวจสอบนะครับบัญชีย้อนหลังทั้งหมดของ พี สาม นะครับเพื่อที่จะโอนถ่ายนะครับอ่าเงิน จาก พี สอง นะครับเพื่อกระจายลงสู่ พี สาม นะครับเมื่อกระจายลงสู่ พี สาม ก็ พี สาม ก็สามารถที่จะกระจายลงสู่สมาชิกได้นะครับนี่คือเงินส่วนแรกนะครับก็คืออ่าในส่วนของเขาเรียกถอนค้ำหรือเป็นค่าการทำงานของผู้ใหญ่นะครับ ก็ตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือนะครับจะมาเริ่มตั้งแต่นะครับ วันพุธนะครับผมเริ่มนับตั้งแต่วันที่ห้านะครับห้า หก เจ็ด แปด ก็ เมื่อวานวันที่ห้านะครับก็ทุก ทีมหรือทุกกลุ่มก็คงจะได้ข่าวแล้วนะครับในการแจ้งข่าวของเมื่อวานนะครับมันก็เป็นทิศทางเดียวกันหมดนะครับก็คือนะครับในส่วนของเงินถอนค้ำหรือค่าทำงานของผู้ใหญ่ เมื่อมีการตรวจสอบบัญชีของ พี สาม นะครับหลายร้อยบัญชีนะครับเมื่อวันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์เป็นวันหยุดนะครับแล้วก็เมื่อวานเป็นวันทำงานวันแรกนะครับก็ได้แจ้งข่าวมาเหมือนกันก็คือ นะครับ มีอยู่หลายทีมนะครับที่ที่ผมทราบชัดเจนก็คือมีอยู่สามทีมขอไม่เอ่ยนะครับในสามทีมนี้ ก็แจ้งเหมือนกันก็คือ อ่าเป็นการนะเมื่อวานเป็นการเขาเรียกว่าเปลี่ยนอ่าอะไรนะเปลี่ยนถ่ายบัญชีจากบัญชีรับเงินหรือเป็นบัญชีปกปิดนะครับมันจะมีบัญชีรับเงินหรือว่าบัญชีปกปิดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับของ P อ่าที่จะโอนถ่ายเข้าสู่ พี สาม นะครับมันต้องเปลี่ยนมาเป็นบัญชีออมทรัพย์เพื่อง่ายต่อการโยกย้ายถ่ายเทของเงินนะครับยิ่งเงินมันเป็นจำนวนมหาศาลนะครับเงินมันมีจำนวนมากนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายบัญชีมาเป็นออมทรัพย์ทั้งหมดนะครับของ พี สอง นะครับแล้วก็เริ่มทำธุรกรรมต่อที่จะโอนให้ พี สาม ก็คือในวันที่เจ็ดนะครับถ้าโอนถ่ายเสร็จนะครับ พี สาม มันเป็นบัญชีที่จะพร้อมที่จะถ่ายหรือว่าโอน ให้กับสมาชิกได้นะครับก็คือเราก็จะต้องมาดูว่าวันที่เจ็ดนะครับ พี สาม จะโอนสู่สมาชิกได้เลยหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็คือวันที่แปดนะครับนี่คือในส่วนของ ค่าการทำงานหรือที่ผมเรียกนะครับบ่อยๆอยู่ก็คือ เงินถอนค้ำนะครับก็ใครหลายๆคนไม่รู้นะว่าเราทำอะไรกันนะครับผมผม รู้ว่าเงินที่ผมทำมาแต่ละขั้นละขั้นมันคืออะไรนะครับเงิน ถอนค้ำมันคืออะไรแล้วมึงเอาไปค้ำอะไรนะครับหลายๆคนสับสนวุ่นวายนะครับก็คือตัวเองไม่รู้อ่ะไม่รู้แล้วไม่ศึกษาถ้าติดตามข่าวตลอดนะครับก็คือมันมีตั๋วเทรดอยู่ที่แบงค์แบงค์หนึ่งนะครับมันเป็นเงินที่จะสามารถนำมาทำโครงการต่างๆพัฒนาต่างๆได้หมดเลยนะครับเนี่ยเงินตัวนี้มันเป็นตั๋วเทรดการการเอาตั๋วเทรดมาวางมันจะต้องมีตั๋วอ่าเขาเรียกว่ามีเงินไปค้ำหรือว่ามีตั๋วค้ำอีกทีนึงนะครับมันก็จะมีทีมนะครับที่เราเรียกผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็จะถือตั๋วค้ำในแต่ละแบงค์นะครับไม่ว่าจะแบงค์สีเขียวสีน้ำเงินสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยฮะเขาก็จะมีตั๋วค้ำตรงนี้ไปค้ำอยู่ที่แบงค์ใหญ่อยู่แบงค์หนึ่งนะครับเพื่อจะให้เงินเทรดตัวนั้นมันออกนะครับจำนะฮะเงินเทรดนะครับตั๋วค้ำเมื่อเงินเทรดจะออกมันก็จะเป็นการถอนตั๋วค้ำมันก็จะมีค่าการทำงานหรือค่าที่ไปไปอ่าไปค้ำไว้ตรงนั้นนะครับนี่ก็คือเขาถึงเรียกว่าเงินถอนค้ำหรือจะเป็นเงินเยียวยาเงินชุดแรกที่จะออกนะครับอาจจะไม่เยอะแยะมากมายนะครับแต่เมื่อมันออกแล้วนะครับทุกคนที่ช่วยเหลือนะครับในการนำเงินไปค้ำหรือทำเอาตั๋วไปค้ำตั๋วอีกทีเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะครับมันมีดอกเบี้ยนะครับบางทีมก็ต้องกู้เงินมาก็ต้องหาดอกเบี้ยรายวันนะครับมันถึงมีการขายโปรมีการระดมทุนระดมเงินกันนะครับส่วนบริษัทลิโกอยู่ในรูปแบบของบริษัทนะครับเราก็มีการ ได้เงินนะครับจากสมาชิกนี่แหละนะครับที่รวมกันมาแล้วเราก็เอาไปช่วยแล้วเราไม่ได้ช่วยแค่ สายใดสายหนึ่งหรือโครงการใดโครงการหนึ่งเราช่วยหลายโครงการมากเกือบจะทุกสายผมถึงบอกว่าเราพร้อมนะครับไม่ว่าจะสายไหนออกนะครับบริษัทลิสโกก็พร้อมที่จะนะครับรับเงินและมาปันผลมาน้อยเราก็ปันผลน้อยมาเยอะเราก็ปันผลเยอะขอให้ชุดแรกมาได้ออกก่อนนี่คือเงินถอนค้ำนะครับกำหนดก็คือที่ผมแจ้งไว้สัปดาห์ที่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่นะฮะแล้วก็เมื่อวานวันที่ห้าแจ้งข่าวมาแล้วนะครับเป็นการเปลี่ยนถ่ายนะครับจากบัญชีปกปิดหรือบัญชี รับเงินมากลายเป็นบัญชีออมทรัพย์พร้อมที่จะ transfer ต่อให้กับ พี สาม ในวันที่เจ็ดเมื่อ พี สาม ได้รับปุ๊บนะครับถ้าไม่มีอ่า อะไรเกิดขึ้นอีกนะฮะมันก็สามารถที่จะโอนถ่ายให้กับสมาชิกได้เลยนะครับเราก็ต้องมาดูวันที่เจ็ดเท่านั้นนะครับอันนี้ถามว่ามันเลื่อนไหมนะครับไหนผมบอกว่าจะออกผมไม่เคยเจาะจงว่าเงินออกนะแต่ผมบอกเลยว่าทางผู้ใหญ่หรือทางสายงานเขาแจ้งมาแบบไหนผมก็จะแจ้งไปแบบนั้นแบบเอาตรงไปตรงมาผมไม่ใช่คนกำหนดวันนะครับเจ้าของเงินต่างหากที่เป็นคนกำหนดวันออกมาแล้วเราจำเป็นที่จะต้องแจ้งข่าวให้กับทุกคนได้ทราบ นี่คือเงินถอนค้ำนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ไปอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เงินถอนค้ำออกหนึ่งสัปดาห์นะครับมันก็จะเป็นตั๋วเทรดไอ้ตั๋วเทรดที่จะออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าการทำเทรดเงินเนี่ยนะครับทำเทรดจากตั๋วเทรดต่างๆมันมีอยู่ทั่วโลกครับไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยนะครับมันมีอยู่ทั่วโลกนะครับไอ้เราก็ไปถือตั๋วเทรดอยู่หลายๆประเทศเหมือนกันตั้งแต่ทำมาตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ไต้หวันมาเลยเอาไต้หวันมาโมซัมบิกมาเทรดเจ็ดล้านอีกเห็นไหมฮะ และทุกโครงการมันจะมีเงินอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเงินนะครับให้เพื่อไม่หวังผลตอบแทนหรือจะเอาไปพัฒนาหรือจะไปอะไรก็ขอให้มีโครงการริสโกเราก็มีโครงการนะครับก็ทุนพัฒนาชีวิตริสโกที่มีอยู่ทุกจังหวัดเราไม่ได้ที่จะร่วมแก๊งร่วมอะไรแต่เราสร้างกลุ่มคนไว้รองรับโครงการที่เขาจะให้เม็ดเงินพัฒนาชีวิตของคนเกิดขึ้นนี่คือเงินให้เปล่านะครับบริษัทริสโกเราทำเป็นโครงการเราอยู่ในโครงการเทรดเราได้เงินให้เปล่าตรงนี้เราต้องมีโครงการรองรับก็คือโครงการทุนพัฒนาชีวิตริสโกนะครับไม่ใช่ว่ามึงสร้างแก๊งหลอกลวงคน แล้วแต่จะคิดเพราะว่าไม่รู้ถือว่าไม่ผิดแต่ก็อย่าให้โง่เกินไปเราต้องศึกษาเราต้องติดตามข่าวนะครับนี่คือผลผลพลอยได้จากการทำเทรดนะครับหลังจากถอนค้ำออกหนึ่งสัปดาห์ครับตั๋วเทรดออกอันนั้นเงินก้อนหรือเขาจะเรียกเงินหลักหรือจะหลายๆตัวที่เขาจะเรียกกันเราก็จะได้รับอีกมหาศาลนั่นแหละคือแต่ละโครงการที่บริษัทริสโกทำไว้มันก็จะเริ่มโครงการนะครับไม่ว่าจะจ่ายเงินเดือนนะครับให้เป็นระยะเวลาสิบปีโครงการทุนพัฒนาชีวิตสิบปีโบนัสสิบปี อะไรอะ ยุทธศาสตร์สิบปีอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำไว้แล้วเรามองเห็นอนาคตและขอร้องนะฮะใครที่ไม่รู้ว่าริสโกหรือไอ้ชอเล็กมันทำอะไรอย่าลากอย่าลากผมกับบริษัทไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเด็ดขาดนะครับผมเห็นไปคุยเย้ยวเย้ยวเย้ยวนะฮะยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ดันมารู้ว่าคนอื่นเขาทำอะไรได้อย่างไรอย่าลากไปนะฮะทุกกลุ่มโครงการกลุ่มงานผมแจ้งไว้ตลอดเวลาว่าอย่านะครับโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการเมืองห้ามเอามาโพสต์ในกลุ่มงานผมเด็ดขาดนะครับเราทำงาน เราต้องการที่จะพัฒนาชีวิตของแต่ละคนนะครับทำให้ทุกคนมีการมีงานนะครับทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับรัฐบาลเขาทำในส่วนที่ดีเราก็สนับสนุนเห็นไหมตอนนี้เป็นยังไงผมเคยแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ใครไปหาฟังคลิปเก่าๆผมผมพูดพูดถึงเรื่องเมื่อโควิดมันเกิดขึ้นมันเป็นวิกฤตเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสทำให้ทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอะไรมันเร็วขึ้นมันเร่งผลของระยะเวลาล่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นในการที่กระจายเงินเพื่อพัฒนาประเทศต่างประเทศเขาพัฒนาทุกประเทศนะฮะมันจะกลายกลายเป็นการพัฒนาโลกหรือจะเข้าสู่ระบบการ reset ระบบการเงินโลกนะครับประเทศไทย ก่อนหน้านี้พอโควิดปุ๊บรัฐบาลก็มาจ่ายเยียวยาให้ภาคประชาชนเห็นไหมฮะภาคคนทำงานนะครับก็ไม่รู้นะชุดแรกไปแล้วชุดที่สองตอนนี้เริ่มได้หรือยังผมก็ไม่ทราบนะครับต้องติดตามข่าวนะฮะว่าคนละ ห้าพัน เนี่ยแล้วเห็นไหมฮะหลังจากจ่ายภาคประชาชนผมเคยบอกแล้วเดี๋ยวจะมีภาคเกษตรกรและเดี๋ยวจะมีภาคธุรกิจตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่าวันที่สิบห้าจะให้ลงทะเบียนในภาคเกษตรกรนะครับในภาคเกษตรกรอ่าคนละอ่าเท่าไหร่นะครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน จ่ายสามเดือนนะครับธนาคารธกสเป็นผู้จ่ายเห็นไหมฮะผมเคยแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วก่อนหน้านี้เป็นสองอาทิตย์ละนะครับไอ้เรื่องที่ว่าจ่ายภาคประชาชนเสร็จต้องไปจ่ายภาคเกษตรกรหลังจากภาคเกษตรกรมันจะเข้าสู่ภาคธุรกิจ การเงินการธนาคาร ทุกอย่างนะฮะที่เกี่ยวกับภาคธุรกิจมันจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงหลายๆคนถ้าเรียบเรียงข่าวผมดีๆก็จะเห็นว่าผมพูดมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่าไปมองอยู่แค่ตรงที่ผมว่าเฮ้ยเงินเขาแจ้งว่าเงินจะออกวันนั้นหรือจะโอนได้วันนั้นวันนี้ก็คือทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาแจ้งมาผมก็แจ้งต่อไปแบบนั้นนะครับตรงไปตรงมานี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับอ่ะผมคุยไปถึงไหนละอ่ะเงินถอนค้ำนะครับต่อไปเงินเทรดนะครับแล้วก็ผลพลอยได้จากการถืออ่าเงินเทรดที่จะมาพัฒนาในกลุ่มของอ่า ที่เราสร้างขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือ ในส่วนของ ห้าสิบ บี ลาวนะครับหลายคนก็จิตตกในข่าวนะครับที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ย ห้าสิบ บี หกร้อย บี รู้สึกจะมีปัญหาอะไรฟ้องลงฟ้องร้องนั่นมันเรื่องของส่วนตัวบุคคลนะครับเราทำ ห้าสิบ บี ตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าเราสนับสนุนอยู่สามสายนะครับสามสาย สายแรกทุกคนก็จะรู้แล้วว่าอ่าอยู่ในชื่อของบอสอะไรสายที่สองนะครับก็เขาก็บอกเลยว่าเขาก็โยกจากในส่วนที่เราลงทุนนะครับเข้ามาอยู่กับเจ้าของเงินโดยตรงเราพร้อมที่จะรับ ห้าสิบ บี ลาวโดยตรงและมีอีกสายหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้บอกไว้นะฮะก็คือคนที่ ผมไปช่วยงานเขาเขาแจ้งมาเมื่อวานก็คือคำสั่งของนายใหญ่นะครับให้เขา เดินทางเข้าเวียงจันทร์วันที่เก้า อ่ะเดี๋ยวหลายคนบอกไหนมึงบอกว่าเขาเปิดวันที่สิบ สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ คนคนนี้ที่เราช่วยงานเขาเขาทำงานเป็นคนไทยนะแต่เขาทำงานอยู่ที่ประเทศลาวครับและเขาจะเข้าเวียงจันทร์วันที่เก้านะครับก็เขาบอกหลังจากนั้นทุกอย่างก็คงจะโอเคหมดอันนี้คือในส่วนของเงินเทรดในส่วนของอ่าต่างประเทศหรือประเทศลาวนะฮะอ่ะตบท้ายด้วยอีกเงินนึงก็คือเงินเยียวยานะครับเงินเยียวยาผมแจ้งไปแล้วนะครับอ่าคลิปก่อนหน้านี้นะอ่าเมื่อวานเมื่อวานก่อนอ่าเมื่อวานก่อนผมก็แจ้งไปแล้วนะฮะว่า มันมีนะฮะกำหนดวันมันออกมาแล้วอ่ะแต่ผมบอกวันไม่ได้แต่ผมบอกแล้วไม่เกินสองอาทิตย์นะครับไม่เกินสองอาทิตย์นะครับในส่วนของทำไมต้องรอสองอาทิตย์กำหนดของมันออกมาปุ๊บนะครับแล้วเจ้าของเงินต้องบินไปขอเขาเรียกว่าที่ไปที่มาของเงินคือใบการันตีให้เงินใช้ได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วไอ้ใบเนี้ย นะครับจะต้องได้มาก่อนกำหนดวันที่ออกมานะครับถ้าใบนี้ไม่ได้มากำหนดวันมันจะเลื่อนออกไปนะครับที่ผมมาใช้เงินเยียวยาจริงๆมันผมไม่รู้จะเรียกอะไรจริงๆมันเขาเรียกว่าเงินสดนะครับตัวนี้มันเป็นเงินสดที่เป็นก้อนนะครับแล้วไอ้เงินสดที่เป็นก้อนตรงเนี้ยนะครับผมก็เขาบอกว่าก็นี่ไงถ้าคุณช่วยตรงนี้คุณก็ได้เงินตรงนี้มาเยียวยาสมาชิกถ้าเงินก้อนอื่นยังไม่ออกผมเลยเรียกเงินเยียวยาเงินสดนะครับก็คือเราก็ช่วยไปเยอะนะครับช่วยไปเยอะก็ถือว่าพร้อมที่จะเยียวยาได้หมดทุกโครงการ นะครับให้เรียกว่าเงินเยียวยาเงินสดหรือจะเรียกเงินสดนะครับเงินที่เป็นเป็นเงินเงินที่พิมพ์ไว้แล้วนะครับก็กำหนดการออกมาแล้วแล้วตอนนี้รอใบการันตีแต่นะครับที่ยังไม่ได้ใบการันตีมานะครับผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายของเอกสารตรงนี้ก็ทุกกลุ่มก็ช่วยกันอยู่นะครับช่วยกันอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ช่วยนะครับก็ลองดูนะฮะหลังจากที่ผมปิดโครงการเยียวยาไปแล้วนะครับก็มีกลุ่มหนึ่งก็ตอนตอนนี้ยังช่วยกันอยู่ก็คือกลุ่มรีเซ็ตนะครับกลุ่มรีเซ็ตก็คือเป็นกองงานนะครับที่เขาก็ หาเงินนะครับที่จะเอาไปเขาเรียกว่าเป็นค่าเอกสารนะครับค่าเอกสารก็หลายล้านนะฮะค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็ถือว่ายังช่วยกันอยู่นะครับหลายๆกลุ่มก็ช่วยกันอยู่นะครับบางกลุ่มก็ยังมีที่ผมบอกว่าดอกเบี้ยรายทางนะครับก็ยังช่วยกันอยู่ให้ผ่านวันนี้วันวันนี้วันหยุดนะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะเป็นข่าวดีนะครับวันนี้พูดมากไปนิดนึงนะครับก็ถือว่ามาแจ้งข่าวกันรวมๆนะครับก็ ใครที่ ยังใส่ร้านใส่ร้ายผมอยู่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าท่านไม่รู้นะครับเมื่องานสำเร็จนะครับท่านก็จะรู้เองนะฮะแต่อย่าลากผมไปพ่วงกับเรื่องอื่นขอร้องเลยครับคลิปของผมออกมานี่ผมไม่เคยไปพาดพิงถึงใครไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองหรือศาสนานะครับแต่เราทราบข่าวอะไรมาเราเอาข่าวมาบอกเล่าสู่กันฟังถือว่าวันนี้พูดมากกว่าคลิปอื่นๆนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฟังคลิปนะครับก็ตอนนี้ก็คงจะอยู่ในเฉพาะใน YouTube นะครับก็เกือบ ห้าแสน วิวแล้วนะครับเกือบ ห้าแสน วิววันนี้ก็คงจะครบนะครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ชอเล็กสุโขทัยนายธีรทัศน์ทองกนกสวัสดีครับ